ตั้งเป้าหมายยังไงให้เราได้ผลลัพธ์ เป็นที่พึงพอใจสำหรับเรานะคะ เราจะต้องตั้งเป้าหมายให้ใจเราถึงนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ สมมติเราเคยขายของได้เดือนละหมื่น เราตั้งเป้าหมายให้ได้ห้าหมื่นสักห้าหมื่นที่ไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป เพราะส่วนใหญ่คนที่ทำถึงเป้าหมายนะคะ อาจจะน้อยกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้มันมากกว่านะคะ มากกว่าที่เราทำได้เนาะแต่ไม่เยอะเกินไปที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยเราไม่สามารถทำได้หรอก สมมติเคยขายได้เดือนละหมื่นกำไรเดือนละหมื่นแต่ตั้งเป้าหมายไปเดือนละแสนสองแสนอย่างเงี้ยถ้าเราทำไม่ถึงมันใจเราไปไม่ถึงอ่ะมันไม่สอดคล้องกันมันก็ไม่ถึงนะคะ เพราะเราจะไม่หาวิธีการมาทำให้มันสอดคล้องกันได้เลย เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายที่ไม่น้อยและไม่มากจนเกินไป ที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ เรามีความสามารถแค่นี้คุณก็จะไปถึง เป้าหมายของคุณได้แล้วค่ะ